กินข้าวเที่ยงพี่น้อง กว่าจะได้กิน บ่าย 2 พี่น้อง ข้าวเที่ยง มาก็มาข้าว ชั่วโมงหนึ่งจั่งนึ่ง ตั้งต้มเครื่องในไปพร้อม เบ้ย ยั่วๆ แจ่วเพี้ยเกือบเคิ่งถ้วยโลดพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากกินข้าวเที่ยง ต้มเนื้อแซ่บๆ เครื่องในแท้เด้ เอาออกจากเขียงเลย เขียงเนื้อ เขียงที่เราไว้ใจ จะพ้อแต่ของแท้พี่น้อง ข้าวก็ฮ้อนๆ ใส่ใหม่ๆ ข้าวใหม่ เหนียว ข้าวติดมือ ปอด ของแท้นี่สิกินแบบนั่นสบายใจพี่น้อง ถ้าเป็นเครื่องในแท้ ลุกมันได้ก็ฮ้อน ข้าวฮ้อน ซดแจ่วเพี้ย ไว้ฝั่งนี้ข้าว แจ่วเพี้ย น่าจะเป็นต่อจากปอด แซ่บเด็ดตัวนี้ ฟังเสียงบ่ มาล้างสะอาดพี่น้อง เอาไขมันออก ต้มกินมันก็แซ่บ เฮ็ดเอง หัวใจ ต้มก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน ฮ้อนบ่พอติดมืออีก <laughs> ข้าวก็ได้ เต็มถ้วยอีหลีเด้อพี่น้อง ผมผู้เดียว จั่งใด๋สิกินเบิด โอ้ย น้ำก็ฮ้อน น้ำต้มก็ได้ โอ้ แซ่บ น้ำต้มก็ได้ ใส่ผงนัวหลาย <laughs> เบิ่งผู้กินโลด จักใส่น้อยใส่หลาย <laughs> บางเบิดแล้ว เนาะ เอาติดมือ เอาเป็นว่ากินถ่าเด้อ ผู้ใดทันกินข้าวเที่ยง ฟ้าวมา